ก่อนเข้าพระอุโบสถต้องกล่าวคำวันทาเสมาดังนี้ อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังคมะทะเมพันเต มะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากะตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วลงนั่งคุกเข่ากล่าวคำว่าดังนี้ สัพพังอปราทังคมะทะเมพันเต อุกาสะทวารัตเยนะกะตัง สัพพังอปราทังคมะทะเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต แล้วลุกขึ้นยืนกล่าวคำว่าดังนี้ วันทามิพันเต สัพพังอปราทังคมะทะเมพันเต มะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากะตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วนาคก็ขึ้นมาหน้าพระอุโบสถโปรยทาน และบิดามารดาพร้อมทั้งญาติทั้งหลาย จุงมือนาคเข้าพระอุโบสถ แล้วก็ทำการบูชาพระรัตนตรัยต่อพระประธานในโบสถ์ว่าดังนี้ พุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโรกนาถังอภิปูชยามิ เสร็จแล้วก็กลับมารับผ้าไตรจากบิดามารดา แล้วก็เดินเข่าเข้าไปหาพระอุปัชฌายะ แล้วถวายเครื่องสักการะ ถ้าบรรพชาอุปสมบทแบบอุกาสะ พึงลุกขึ้นยืนกล่าวคำขานนาคว่าดังนี้ อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังคมะทะเมพันเต มะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากะตังปุญญังไมหัง ทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญังกัตตวา ปัปพัชชังเทหะเมพันเต ต่อไปนี้นาคพึงนั่งลงคุกเข่าประนมมือว่า อะหังพันเตปัปพชังยาจามิ ทุติยัมปิอะหังพันเต ปัปพชังยาจามิ ตติยัมปิอะหังพันเต ปัปพชังยาจามิ สัพพะทุกขนิสรณะนิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะอิมังกาสาวังคะเหตวา ปัปพาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสรณะนิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคเหตวา ปัปพาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสรณะนิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคเหตวา ปัปพาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ต่อจากนั้นพระอุปชายะรับผ้าไตร แล้วว่าต่อไป สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ เอตังกาสาวังทัตตวา ปัปพาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ เอตังกาสาวังทัตตวาปัปพาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ เอตังกาสาวังทัตตวาปัปพาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ในลำดับนั้นพระอุปชายะให้โอวาทและบอกตจะปัญจกะกรรมฐานสืบต่อไปว่าดังนี้ เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา พระอุปชายะ ชักอังสะออกจากไตรสวมให้แล้วสั่งให้ออกไปครองผ้าไตรจีวรตามระเบียบ ครั้นเสร็จแล้วรับเครื่องทายทานเข้าไปหาพระอาจารย์ ถวายท่านแล้วกราบลงสามหน ยืนประนมมือเปล่งวาจาขอสรณะและศีลดังนี้ อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปลาทังคมะทะเมพันเต มะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากะตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญังกัตตวา ติสะละเนนะสห ศีลานิ เทถะเมพันเต ในลำดับนั้นพระอาจารย์กล่าวคำนมัสการนำ ให้ผู้มุ่งบรรพชาว่าตามไปดังนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะมหังวัฏามิตังวเทหิ
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
บัดนี้การบรรพชาเป็นสามเณร สำเร็จลงเพียงเท่านี้ต่อแต่นี้ไปเพื่อพึงสมาทานสิกขาบทสิบประการว่าตามไปดังนี้ ปาณาติปาตา เวระมณี อทินนาทานา เวระมณี อพรหมจริยา เวระมณี มุสาวาทา เวระมณี สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี วิการโภชนา เวระมณี นัจจคีตวาติตวิสุกทัสนา เวระมณี มาราคันธวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวระมณี อุจจาสยะนะมหาสยนา เวระมณี ชาตรูปรัชตปฏิกหนา เวระมณี อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิว่าสามจบ แล้วสามเณรกราบลงหนึ่งหน ยืนขึ้นว่าดังนี้ วันทามิพันเต สัพพังอปลาทังขมะทะเมพันเต มะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากะตังปุญญังไมหัง ทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ คุกเข่ากราบลงสามครั้ง ในลำดับนั้นสามเณรพึงรับบาตรอุ้มเข้าไปหาพระอุปัชฌายะในสังฆสันนิบาต วางไว้ข้างตัวด้านซ้ายรับเครื่องทยทานถวายท่านแล้วกราบลงสามหนยืนประนมมือกล่าวคำขอนิสัยว่าดังนี้ อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากะตังปุญญังไมหัง ทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะการุญญังกัตตวา นิสยัง เทถะเมพันเต พึงนั่งคุกเข่าลง ขอนิสัยต่อไปดังนี้ อะหังพันเตนิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอะหังพันเต นิสยังยาจามิ ตติยัมปิอะหังพันเต นิสยังยาจามิ อุปัชฌายโยเมพันเตโหหิ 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 เมื่อพระอุปัชฌาย์ว่า โอปายิกัง ปฏิรูปังปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ แล้วสามเณรพึงกล่าว รับว่า อุกาสะ สัมปติฉามิ ในระหว่าง สามหนแล้วว่าต่อ อัจฉตเคธานิเถโร ไมหังพาโล อะหัมปิเถรัสสะพาโล อัจฉตเคธานิเถโร ไมหังพาโล อะหัมปิเถรัสสะพาโล อัจฉตเคธานิเถโร ไมหังพาโล อะหัมปิเถรัสสะพาโล วรรคนี้ว่าสามหนแล้วกราบลงหนึ่งหน ยืนขึ้นว่าต่อ วันทามิพันเตสัพพังอปลาทังขมะทะเมพันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ คุกเข่ากราบลงสามครั้ง ในลำดับนั้นพระอุปัชฌายะหรือพระกรรมวาจาจารย์เอาบาตรมีสายโยงคล้องตัวผู้มุ่งอุปสมบท แล้วบอกบาตรจีวรสืบต่อไป ปะทมังอุปชังคาหาเปตโพอุปชังคาหาเปตวาปัตตจิวรังอาจิขิตพัง อะยันเตปโต ในลำดับนั้นสามเณรพึงรับว่าอามะพันเต อะยังสังฆาติ พึงรับว่าอามะพันเตอะยังอุตลาสังโฆ พึงรับว่าอามะพันเต อะยังอันตรวาสโก พึงรับว่าอามะพันเต ในลำดับนั้นพระอุปชายะพึงบอก ให้ลุกขึ้นเดินไปยืนอยู่ในที่ที่กำหนดไว้ เพื่อจะให้พระอาจารย์ท่านสวด ถามอันตรายิกธรรมสืบต่อไป ต่อไปนี้พระกรรมวาจาจารย์ จะได้สวดถามเพื่อสอนซ้อม สมมุตินาคชื่อโอภาโส สมมุติพระอุปชายะชื่อโสภโน
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โส นาโตเม พันเตสังโฆ โอภาโส อายสมโตโสภนัสสะอุปสัมปทาเปโค ยาเทสังคัสสะปะตะกลัง อาหังโอภาสังอนุสาสยัง โสนาเส โอภาสะอายันเตสัจกาโลพุทธกาโล ยังชาตังตังสังฆมะเจปุจันเต สันตังอติเทวตพังอสันตังนาทิเทวตพัง มาโควิทาสิ มาโคมังกุอโห สิ เอวันตังปุจิสันติ สันติเต เอวโลปา อาพาธา
พุท
พุทธังพึงรับว่านัตถิพันเต
ก
คันโท
ันโต
พึงรับว่านัตถิพันเตเกลาโส
เก ลาโส
พึงรับว่านัตถิพันเต
โส
สอโส
โต
พึงรับว่านัตถิพันเต อาปมาโล
อาปมาโร
พึงรับว่านัตถิพันเต
มาโนโส
มโนโส เส
เส
พึงรับว่าอามะพันเต
ป
ปริโส
ริโส
เสพึงรับว่าอามะพันเต
เส
พุนเจโส
โพ ธิโส
เสพึงรับว่าอามะพันเต
อานาโน
อานาโน
เส
เสพึงรับว่าอามะพันเต นาเสลาชปโต
นาสิลา ชปโต
พึงรับว่าอามะพันเต
อานุญญาโตสิมาตาปิโต
อานุญญาโต สิมาตาปิโต เอพึงรับว่าอามะพันเต
หิ ปาริปุณ
ปาริปุณเว
เวสเทวโส
สเทวโส เส
เส
พึงรับว่าอามะพันเต
ปาริปุณนันเต
ปาริปุณนันเต ป
ปตเจวลัง
ตเจวลังพึงรับว่าอามะพันเต
เก
เกนาโม
นา โม
เส
เส
พึงกล่าวดังนี้ว่าอาหังพันเตโอภาโสนามะ
โอ
โอ
นามเต
นามเตอุปชาโย
อุปชายโย
พึงกล่าวดังนี้ว่าอุปชาโยเมพันเตอายสมาโสภโนนามะ ครั้นสวดสอนซ้อมแล้วท่านกลับเข้ามาสวดขอเรียกอุปสัมปทาเปกขะเข้ามา อุปสัมปทาเปกขะพึงเข้ามาในสังฆสันนิบาต กราบลงตรงหน้าพระอุปชายะสามหน แล้วนั่งคุกเข่าประนมมือเปล่งวาจาขออุปสมบท สืบต่อไปว่าดังนี้ สังคัมพันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลุมปะตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิพันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลุมปะตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะตติยัมปิพันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลุมปะตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ อันดับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพระอุปชายะและพระผู้สวด จะได้ทำการสวดญัตติจตุถกรรมสืบต่อไป เป็นอันว่าเสร็จพิธีเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนา และขอให้ท่านจงมีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียน ท่องบนภาวนาสืบต่อไป